ก็สวัสดีสมาชิกสวนคำทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาอัปเดตสมาชิกดูนะฮะก็เป็นทุเรียนที่สวนของเราเองนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก็มี ฝนตกลงมานะครับ พอช่วยความสดชื่นนะครับ ให้กับ ต้นทุเรียนที่สวนของเรานะฮะ นี่ก็เป็น ทุเรียนนะครับเกือบจะ 2 ปีแล้วนะครับ ก็ได้แต่งกิ่งอะไรออกไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องบริหารจัดการที่โคนก็ยังไม่มีเวลาได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่เอาอะไรมาบังนะฮะไก่นะครับตะข่ายก็ล้มหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนไซส์เล็กเหมือนกันนะครับ เอามาปลูกเป็นต้น คู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อยก็เลยต้องบริหารจัดการแบบนี้นะครับ ยังไงก็ เผื่อต้นนี้มีปัญหาก็จะยังอยู่ต้นนี้อยู่นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ พื้นที่เราก็จำกัดไปด้วยนะครับ ก็เริ่มมีการแตกยอดนะครับหงิกงอนะครับ ตามสภาพ ที่เราไม่ได้ดูแลนะครับ ก็ปล่อยมันออกมานะครับ รู้สึกจะมี ใบที่เขียวเข้มดีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากนะครับ ก็มีพืชพี่เลี้ยงนะครับ อยู่ประกบสองข้างเลยทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะครับ รู้สึกต้นนี้จะ ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาได้นะฮะ จากวิดีโอท้ายๆก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู มูซันคิงนะครับ ก็มีเงาะนะครับ นี่ฮะปัญหาเงาะที่เราปลูกอยู่ในร่มก็ยังมีปัญหานะครับ สมาชิกท่านใดที่เคยปลูกเงาะนะครับ จะแก้ปัญหายังไงดีนะครับ ดูไหม้ทั้งใบเลยนะครับ ก็ใส่ถุงมาฟื้นไว้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ตั้งอยู่ในแดดแต่ว่าก็สู้ไม่ได้นะครับ ดูจากความเค็มเอาที่วัดมาวัดก็ เป็นดินปกตินะฮะแต่ว่ายังมี การเกิด ใบไหม้แบบนี้อยู่นะครับนึกว่าขาดน้ำแต่ก็บอกให้พ่อให้น้ำ ทุกวันนะครับ แบบว่าดูที่ดินก่อนนะครับปลูกก็จะสไตล์เหมือนกับทุเรียนนี่แหละนะฮะ ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลายต้นนะครับที่มีปัญหาที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมูซันคิงกัน มูซันคิงต้นนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ เมื่อเช้าก็ได้มาแต่งกิ่งออกบ้างนะครับ ให้มัน โปร่งๆนะครับ ยังไม่ถึงปีแต่ก็ทำการแต่งไปเลยนะฮะดู สูงแล้วนะฮะน่าจะเกือบเมตร50นะครับ เกือบเมตร50ได้แล้ว นะครับ ซื้อมาจาก ลุงนะครับที่อยู่ซีคอนะครับ ท่านฝากมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นลุมเก่าของหมอนทอง ครับ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆกัน ได้ดีนะครับที่มีน้ำฝนมาช่วยนะครับเมื่อวาน ก็เพิ่มความสดชื่นให้ไปในตัวนะฮะ นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับไซส์เล็กนะครับไซส์แก้มือที่เอา มาปลูกลงเหลืออยู่นะครับก็ เริ่มจะดูดีขึ้นมาส่วนนี้ก็ชะนีนะครับ ก็แต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับปกติเขาก็แต่งกิ่งตั้งแต่ปีหนึ่งขึ้นไปนะครับแต่ดูลักษณะแล้วกิ่งมันไม่จำเป็นเยอะนะฮะก็เลยตัดทิ้งไปนะฮะ ก็จะลองทดสอบแล้วก็เปลี่ยนแปลงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เผื่อจะดีขึ้นในอนาคตเราก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้แหละนะครับ นี่ก็ เป็นหมอนทองกับชะนีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหมอนทองเช่นเดียวกัน ยังใช้ให้พ่อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสปริงเกอร์ไว้นะครับให้พ่อยังใช้ น้ำ ลากสายรดเหมือนเดิมนะครับให้รดทุกวันนะครับเอาแต่พอประมาณนะครับแต่อย่าทิ้งน้ำนะครับ ดูมะละกอนะฮะ มะละกอของเรานะครับ ใหญ่มากนะครับน่าจะกลายพันธุ์นะฮะใหญ่จริงๆประมาณศอกหนึ่งนะฮะ ดูฮะศอกน่าจะศอกหนึ่งได้นะฮะ ด้านนู้นก็สุกแล้วนะครับ ใครต้องการเมล็ดพันธุ์ก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะครับ เมล็ดเยอะเยอะเลยนะครับ ปลูกแค่ไม่ถึงปีนะครับแต่ก็ โตเร็วมากนะครับเป็นหลุมเก่าของหมอนทองนะครับ ที่ตายไปก็เอามาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับปรากฏว่า ดูโคนต้นกับรากน่าจะเต็มพื้นที่นี้แล้วนะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติไปนะครับ ดูหมอนทองตัวนี้น่าจะเป็นกิ่งกระเทยนะครับเพราะว่ามีกิ่งออกสองข้างแล้วก็เป็นแพลนด้านบน นะครับผมเลือกแต่กิ่งกระเทยเลยนะครับ ถ้ามันมีในท้องตลาดนะครับถ้าไม่มีเราก็ <laughs> เอาธรรมดานี่แหละ นะฮะ น่าจะเป็นกิ่งกระเทยนะครับออกสองข้างแล้วก็แพลนด้านบน นะฮะ โตดีนะครับโต ซื้อมาพร้อมๆกับต้นนู้นนะครับซื้อมาพร้อมๆกับต้นนู้นนะครับ นี่น่าจะโอเคนะครับ สุดไซส์แก้มือก็มีนะฮะ ไซส์แก้มือเราก็ได้มีโอกาสว่างเมื่อวานนะครับก็เลยมายกโคลนขึ้นนะครับ ทำความสะอาดหญ้านะฮะ นี่ฮะ รากมะพร้าวเยอะเลยนะครับต้นมะพร้าวอยู่ตรงนี้ <laughs> นะครับก็พื้นที่เราจำกัดแค่นี้ก็ใช้ตามสภาพแล้วกันนะฮะ ก็ยังไม่ไปไหนปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแค่ มีเวลา อันน้อยนิดนะครับก็มาจัดการตรงนี้แหละนะครับ น้ำของเราก็เหลืองอ้อยแล้วนะครับลดลงมาเยอะแล้วแต่ก็น่าจะพออยู่นะครับปลามันเยอะนะครับน้ำก็เลยขุ่น แต่ก็ใช้ไปแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังไม่มีอาการใบเสียใบเสียหายนะฮะก็น่าจะใช้ได้อยู่ มาดูเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เรามีปัญหาตลอดนะครับเนี่ย ขนาดอยู่ในร่มนะครับเนี่ยมีมะนาวสองฝากฝั่งนะครับ แล้วก็มี กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงอยู่ แต่ก็ยังมีปัญหาได้นะครับ ท่านใดที่แก้ปัญหาเรื่องของอาการใบไหม้ก็คอมเมนต์ด้านล่างให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ชุดเก่าชุดใหม่ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าบอกว่าลักษณะนี้ขาดน้ำก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงาะเลยนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจตัดออกเลยนะครับ ใบไม่ไหม้นี่แหละนะครับ ทดสอบดูว่า มันจะเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู นกกระจิบนะครับ ฟื้นจากความเป็นความตายมาแล้วนะครับ เนี่ยจากที่ใบหลุดร่วงหงิกงอนะฮะหมดสภาพ ก็ ให้พ่อบอกว่าแล้วแต่มันจะเป็นตามมีตามเกิดไปเลยก็สุดท้าย นะครับ เริ่มจะ ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ มีใบเยอะเราก็อุ่นใจหน่อยนะครับ ก็จะปล่อยไปตามธรรมชาตินี่แหละตอนนี้ปล่อยไม่ต้องไปอะไรมากมายกับมันนะฮะ เพราะเรา ก็บอกไม่ถูกแต่ละพันธุ์นะครับ ความต้องการของมันเป็นยังไงนะครับ น่าจะครบเกือบ3 ปีเหมือนกันนะครับ ได้แค่นี้แหละ <laughs> 3 ปีนะครับ บวกกับสภาพหลายๆอย่างนะครับ ไก่เคียบ้างก็เอาตะข่ายมาขวางไว้นะครับ ตอนนี้ก็หมอนทองนะครับ เป็นต้นที่4นะครับ ในการลงหลุมตรงนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เอามาปลูกแถวนี้ไม่ค่อยได้เลย ทั้งๆที่เป็นดินใหม่นะครับ เอาดินใหม่มาใส่ แต่ก็ยังสภาพยังเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นแก้มือที่เราทำการยกพรวนดินใหม่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ครับ ก็ยังไซส์เล็กนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะฮะ ราคาถูกนะฮะ50 บาท ก็ใช้ได้อยู่ นะครับ ก็มีต้น เป็น ทุเรียนบ้านนะครับ เอามาเสริมไว้สำหรับเสริมรากนะครับ ก็ยังโตไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวใช้น้ำหมักนะครับ น้ำหมักเราหมักไว้เยอะอยู่นะครับราดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดินมัน ชุ่มชื่น นะฮะ รากกล้วยรากต้นไม้ก็เยอะนะครับ แต่เราก็ยังเอาไว้ก่อนให้มันพ้นแล้งไปก่อนแล้วเรามาค่อยจัดการกันนะครับ อันนี้ก็ได้มาแต่งกิ่งนานแล้วนะครับ พอมีเวลาว่างสักนิดนึงนะครับ ต้นนี้ก็ สิ้นเดือนนี้น่าจะครบ3 ปีนะครับ3 ปีบางท่านเขาก็พร้อมจะติดลูกนะ <laughs> แต่ของเรา3 ปียังอยู่อย่างนี้อยู่นะฮะ เนี่ย น้ำหมักเรานะครับ เยอะนะครับ เป็นน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ นี่ฮะ นู่นต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ปีกว่าๆนะครับยังไม่ถึง2ปีนะฮะยังไม่ถึง2ปีดีน่าจะพฤษภาก็ถึง2ปีนะครับ ส่วนต้นนั้นสิ้นเดือนนี้3ปีนะครับต้นใหญ่ ไม่มีการแตกยอดนะครับก็ สูตรการใช้กระทุ้งให้ออกแตกยอดแตกอะไรก็ยังเราก็ไม่ได้ใช้นะครับก็ปล่อยตามธรรมชาติ นะครับใบก็ยังไม่ใหญ่ มากอะไรนะครับ ก็ได้ซื้อถั่วเขียวนะครับเอามาหว่านไว้ทิ้งๆนะครับให้มัน ปรับสภาพไป นะครับ นะฮะตามนี้เลย ครับก็ได้3ปี จะ3ปีแล้วนะครับ ก็มือใหม่ก็บางที่เขาก็ติดลูกแล้วนะครับมือใหม่แต่ เรามือใหม่ยังสภาพเหมือนเดิมอยู่นะฮะ ก็โคนก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเพรียวขึ้นไป นะครับส่วนกิ่งก้านที่แผ่ออกก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ เห็นหลายๆเจ้าที่เขาปลูกมือใหม่ ลงในเฟซในอะไรนะครับก็ แตกสะพรั่นเลยนะครับ สวยงามมาก เราก็ได้แค่นี้แหละนะครับบริหารจัดการก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยว พอ ให้มันดีๆหน่อยนะครับเราว่างจริงๆสักวันสองวันเดี๋ยวเรามาตัดหญ้าออกให้มัน สูงอันนี้สูงมากเลยนะครับประมาณศอกหนึ่งเลย นะครับเนี่ยศอกหนึ่งเลย เอาไว้แบบนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ <laughs> ถั่วเขียวมันงอมๆเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วก็เอาค่อยมาลง มาปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเตือนเพราะว่าบริหารจัดการอย่างนี้ยากการใส่ปุ๋ยอะไรมันก็ไม่ถึงนะครับถ้าเราจะทำ แต่ก็คือปล่อยให้มันไปตามยถากรรมไปก่อนนะฮะ ก็ไม่ได้มาฉีดฮอร์โมนไม่ได้ว่าพ่นยาอะไรนะครับใบก็เขียวเข้มดีอยู่ ก็ บอกพ่อว่าอย่าให้ขาดน้ำถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องมารดนะครับแกก็พอจะเข้าใจแล้วแหละนะครับ ต้นนี้นะครับก็ เปลี่ยนสภาพจากที่พ่อได้เอา นี่ฮะฟาง เพราะว่าเอาควายมาผูกตรงนี้นะครับวัวควายผูกตรงนี้แล้วแกก็เขี่ยเอาฟางนี้แหละนะครับเอามาถมครึ่งต้นเลย <laughs> ถมถึงนี่เลยนะฮะโอ้โหผมมาเห็น มันก็ผ่านไป 2-3 วันมันก็มีผลแล้วนะครับพอมาเห็นแล้วก็ แค่ไม่นานนะครับไม่ถึงอาทิตย์ก็เปลี่ยนสภาพเลยนะครับ ใบร่วงนะครับใบร่วงไหม นะครับ เปลี่ยนสภาพได้เร็วมากนะครับถูกอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้นะครับก็ต้องมาเขี่ยออกแล้วก็ ล้างนะครับใช้ไตรโคเดอร์มาไปซองหนึ่งเลยนะครับซอง100 กรัมเนี่ยนะครับ นึกว่าจะไม่รอดนะครับก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับจากที่สวยนะใบ ใหญ่ใบยาวนะครับต้นนี้ที่ ในคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับใบร่วงหมดเลยเหลือที่ปลายทีแรกก็เป็นใบเพสลาดก็ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็จะมีใบ สู้ดีอยู่นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นใบเพอย่างนี้ที่มันร่วงนะครับ ใบชุดนี้ที่ใบชุดที่มันร่วงนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ใบชุดนี้อยู่ ใบมันก็จะเพเหมือนกับมันจะไม่รอดนะครับ ที่แรกก็โอ้น่าเสียดายอยู่นะครับ เพราะว่า มันก็ร่วมจะ2 ปีเหมือนกันนะฮะ มันก็เสียเวลานี่แหละนะครับ ต้นเราก็ซื้อได้แต่มันเสียเวลานะฮะ ก็บอกว่าอย่าเอามาใส่อีกนะครับมันต้องหมักก่อน มันต้องทำอะไรก่อนหลายๆอย่างนะครับ เขาก็บอกไม่รู้นะฮะ ก็เลย ได้ ฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งก็มียอดออกมาให้เราดู นะครับ เดี๋ยวค่อย ให้มันแข็งแรงกว่านี้โดยค่อยเสียสายกิ่งออกอีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น กลางๆเกงก้างไปก่อนนะครับ ดูเหมือนกับไม่ใช่ต้นทุเรียนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะ ทางนี้ก็เป็นชุดแก้มือนี่แหละนะครับต้นนี้ก็ยังไม่ได้ พรวนดินยก ดินขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอามาปลูกแซมน่าจะไม่โอเคหรอก ดินแถวนี้จะเหนียวมากเป็นดินเหนียวล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เราใจร้อนปรับสภาพไม่ทันก็ลงปลูกก่อนนะฮะ นี่ฮะชุดแก้มือที่มีปัญหาตั้งแต่ ช่วง อากาศหนาวนะครับ ติดมาด้วยนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้ฉีดยาลายาอะไรให้มันฆ่านะครับ ก็ไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ไม่ได้ ถ้าเราฉีดพวกจุลินทรีย์น่าจะมันก็จะสลายพวกนี้ออกไปนะครับ ตอนนี้น่าจะเบรกอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ไปไหนแล้ว น่าจะรอวันที่แตกยอดแล้วก็ใบร่วงนะครับ ไปเจอบางที่ก็ลำต้นจะขาวนะครับ ของเราลำต้นดำปิดเลยนะครับเข้มปิดเลย นะฮะน่าจะเกิดจากหลายๆอย่างทั้งดินทั้งน้ำนะครับ ของพี่สาวปลูกจะใช้น้ำบาดาลนะครับ ต้นนี้จะสีน้ำตาลสวยนะฮะ มันก็แปลกน่าจะเกี่ยวกับน้ำนี่แหละนะครับ บางที่ผมดูก็ จะมีสังกะสีเยอะนะครับ ต้นดำ น้ำมันเหลืองๆนี้น่าจะต้นน่าจะเหลืองตามนะฮะแต่มันไม่ใช่นะฮะ หรือมันจะเป็นอาการแก่แดดก็ไม่รู้ ต้องดูไปก่อนนะฮะทีแรกก็มาปลูกก็ต้นขาวนะต้นสีน้ำตาลนะฮะ นี่ก็ชุดแก้มือเหมือนกันนะครับ น่าจะไปได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมายกโคนขึ้นนะครับ ต้นนี้น่าจะ work นะครับ น่าจะโอเคกว่า นะฮะ พร้อมกันรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน ยังไม่ถึงปีนะครับ ประมาณสัก 6-7 เดือนแล้วนะครับ ปลูกตอนเดือน กันสิงหากันยานี่แหละนะครับ 6-7 เดือน ต้นไซส์เล็กนะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ ไซส์ขนาดนี้ นี่ฮะ ไซส์ขนาดนี้ นะครับ ต้นนี้ก็เป็นดินเดิมเอามาลงปลูกแซม โดยไม่ได้ดูนะครับ เป็นเลยนะครับ อาการนะครับ ดินแห้งเกินไป เพราะว่าดินเหนียวถ้าได้แห้งแห้งแห้งมากนะครับ ปลายรากมีปัญหาเลย แล้วก็ ต้นนี้ก็ฟื้นเหมือนกันนะครับ ขนาดอยู่ในร่มก็ยังมีปัญหานะครับ เค็มไม่รู้เค็มอะไรนะฮะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ ต้นเล็กนี้จะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะอินทรีย์เคมีบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คือ 744 นี่แหละนะครับ ที่เคย เอามาแนะนำให้ดู นะครับ เดี๋ยวมาดูกระดุม กระดุมก็แรกๆเหมือนจะดีนะฮะแต่พอแตกใบนะครับร่วงทั้งชุดเลย ใบร่วงทั้งชุดเลยนะฮะ นี่ฮะ ได้แวะมานะครับ นิดหน่อยแต่ละวันก็มาพวนมาอะไรนะครับ แล้วก็กลับ นะครับ นะครับตามสภาพเลย แล้วก็ต้นนี้นะครับ ไม่ได้รดน้ำแค่ 2-3 วันนะครับ นึกว่าจะชุ่มๆนะครับ แต่ใบร่วงเช่นเดียวกันนะครับ กองเลยนะครับ แล้วก็แตกชุดใบใหม่นะฮะ เหมือนจะ ชื้นนะครับ แต่ว่าพอเอาพวกฟางพวกอะไรออกนะครับ ดินแห้งนะครับโอ้โหพลาดไปเลยนะครับ ช่วงที่ ร้อนจัดนะครับ ผมก็เลย ไม่ต้องกลัวผมคิดว่าผมไม่ให้น้ำแล้วมัน มีปัญหา แต่ว่า ต้นที่ผมให้น้ำเท่ากัน แต่ไม่มีปัญหา ผมก็คิดว่าต้นที่ไม่ได้ให้น้ำแหละน่าจะมีปัญหานะครับ ไหม้ที่นี่นะครับปลายใบเข้ามานะครับอาการขาดน้ำ นะครับรากปลายรากเหี่ยวแห้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ฟื้นขึ้นมาได้แล้ว นะครับ เป็นต้นละ400นะฮะที่เราซื้อมาปลูกต้นใหญ่เลย ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ไปไวนะฮะ เหมือนกับต้นเล็กอ่ะ ถ้าต้นนี้ก็ประมาณสัก5 เดือนนะครับ ได้5 เดือน แต่ต้นนั้น 7-8 เดือนก็ยังอยู่นะครับ น่าจะเป็นปีกว่าน่าจะได้เท่านี้นะครับ ถ้าเราดูแลดีๆแต่แรกก็คงจะไม่มีปัญหานะฮะ นี่แหละคือปัญหาที่เรา การดูแลไม่สม่ำเสมอนะครับ น่าจะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เรื่องของเงาะให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ แป๊บเดียว แค่เอาไว้ในถุงนะฮะใบร่วงหมดเลยนะครับ ถามว่า อันนั้นถามว่า มันตายได้ยังไงนะครับก็ให้น้ำนะครับ ให้น้ำทุเรียนก็ต้องให้น้ำตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ย งงเหมือนกันนะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับเสียหาย เงาะซื้อมาเราก็ยังไม่ได้ลงหลุมด้วยนะฮะยังไม่ลงซ้ำตายแล้วนะครับ เดี๋ยวโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ น้องมาดันดินช่วยนะครับวันนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผม